สวัสดีค่ะ เจ้แยม Reaction นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะ ที่ เจ้แยม แอบมาทำคลิปเพื่อที่จะลงแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ติดตามเนี่ยได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะคะ เพลงที่เอามาฝากวันนี้นะคะ เป็นเพลงของพี่ ILLSLICK นะ ซึ่งมีเพื่อนบอกไว้ในคอมเมนต์เมื่อวานนะคะ คลิปเมื่อวานบอกว่าวันนี้พี่อิลจะลงเพลงช่วง2 ทุ่มนะ เป็นเพลงใหม่ ซึ่งเจ้แยมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่เจมก็ใจจดใจจ่อที่จะรอฟังอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ได้มาฟังจริงๆช่วง4 ทุ่ม นะคะ <laughs> ใครที่พี่อิวลงปุ๊บแล้วดูปั๊บ ใครดูก่อน3 ทุ่มเนี่ยคอมเมนต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะคะ โห ถือว่าคุณนี่แบบเร็วมากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะกับเพลงนะคะ เพลงนี้เพลงล่าสุดเลยนะคะ ชื่อว่าเพลง Notebook นะคะของพี่อิวนะคะ จะพูดถึงเรื่องราวอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังแล้วจะได้เรียนรู้อะไรกับเพลงนี้ค่ะ ว้าว แค่ขึ้นมาก็สวยแล้วอ่ะ
Yeah
โอ้โห
ผ่านมาเนิ่นนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอ
ว้าว
และแม้ว่าเธอจะลืม เพียงขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉันคอยบอกว่าเรารักกันยังไงตั้งแต่เราได้เจอถึงเธอจำไม่ได้แต่ฉันยังจำมันไว้เสมอทุกทีที่เคยผ่านเขียนฉันเขียนถึงเธอฉันจะเขียนต่อไปแต่เขียนในใจก็ช่างปะไรแต่เธอไม่เคยอ่าน And I will let you go ไม่มีทางจะให้เธอไป I'ma let you know ว่าเรารักกันยังไงฉันจำทุกเรื่องราวแม้จะดีจะร้ายยังมีความหมายจนวันสุดท้ายฉันจะไม่ลืมมันขอผ่านเดือนและดาวยามที่ตัวต้องไกลเพียงคิดเอาไว้ไม่นานเท่าไรเธอยังได้ลืมกันต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาฉันก็ยังสัญญาฉันจะทำเหมือนเดิมผ่านมาเนิ่นนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอ และแม้ว่าเธอจะลืมทิ้งขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉันคอยบอกว่าเรารักกันยังไงและยังคอยที่เดิ มรอแค่ปาฏิหาริย์กระซิบบอกเธอให้เธอเรื่องราวของเราได้สักวันใจยังอยู่ที่เธอมันคงไม่จำเป็นต้องพูดว่ารักหรือคำอื่นใดไม่เพียงแค่สักคำ You know how I feel มีเพียงเธอที่เคยเข้าใจ You know my love is real และฉันรักเธอเท่าไรแม้เป็นโชคชะตาฉันแค่มีสุดท้ายเจอปัญหาไม่เจอหนักหนาเท่าไรฉันพร้อมเจอแม้หากเราต้องลาลมหายใจสุดท้ายคงมีความหมายแต่ฉันได้ใช้มันไปพร้อมๆเธอต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาฉันก็ยังสัญญาฉันจะทำเหมือนเดิมผ่านมาเนิ่นนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอและแม้ว่าเธอจะลืม เพียงขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉันคอยบอกว่าเรารักกันยังไงจำได้ดีทางที่เราเคยได้ผ่านฉันเขียนจดหมายถึงเธอแต่เธอไม่เคยได้อ่าน จำได้ดีเหมือนว่ามันเป็นเมื่อวานฉันเขียนจดหมายถึงเธอแต่เธอไม่เคยได้อ่านโอ้
จำไม่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ย จบแบบสถาน <laughs> ทุกคน จบแบบ กึ่งกึ่งหักมุมนะทีแรกเห็น music นะ music เห็นผู้หญิงเหมือนเราก็จะว่าเอออาจจะป่วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายคือจำไม่ได้เลยนะเรื่องราวที่เคยรักกันมาเคยมีความผูกพันกันมาไม่เหลือเลย อ๋อ ให้พูดยังไงเนี่ย <laughs> ยังอึ้งอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้าว เป็นอะไรที่บางทีมันอธิบายออกมาไม่ได้แต่มันรู้สึกข้างในอะทุกคนมันปริ่มทุกคนรู้สึกไหมมันปริ่ม มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนตั้งหลักกันที่เนื้อเสียงของพี่อิวก่อนนะคะพี่อิวเป็นคนที่โอ้โห ร้องยังไงก็มีความรู้สึกอยู่ในการร้องของเขาเลยเนาะ เขาคารมคมคายเขาลึกซึ้ง เขาเอาความลึกซึ้งมาแต่งเป็นถ้อยคำเป็นรามเป็นคำคล้องจองที่มีจังหวะมีเมโลดี้อยู่ในนั้นเมโลดี้ของเขาอ่ะพิเศษและมีเสน่ห์มากคือ มีความเป็นไทยอย่างละมุน แอบอยู่เป็นกลิ่นอายอยู่สวยๆอยู่ตรงนั้นน่ะ คือมันไม่ได้เป็นการที่เซ็ตสร้างขึ้นมานะมันเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขเขาเลย <laughs> มันเป็น DNA เขาเป็นคนแบบนี้แล้วเขาก็ สร้างสรรค์มันออกมา แบบสื่อสารมันออกมา ครับโอ้โห พอเขามีเสน่ห์แบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะรับรู้ถึงตรงนี้แล้วก็ชื่นชมชื่นชอบในผลงานเขามากๆเลยนะคะเจ๊แยมเป็นคนหนึ่งที่แบบยอมรับเลยว่าเสพผลงานพี่อิวแล้วก็รู้สึกมี inspiration นะคะมีแง่มีมิติต่างๆเกิดขึ้นมากมายด้วยความดำดิ่งของถ้อยคำของเขาการสื่อสารของเขา feeling ของเพลงที่เขาทำอ่ะ มันลึกซึ้งนะคะ ว้าวทำได้อย่างลึกซึ้งมากๆนะเพลงนี้ก็ร้องนะคะร้องได้อย่าง มีความรู้สึกอย่าง เหมือนธรรมดาแต่ไม่ สิ่งที่มันแฝงอยู่คือความลึกซึ้งของบทเพลงของถ้อยคำที่เอ่ยออกไปอะ ว่าต่อให้เธอไม่ได้ รับรู้มันอะแต่ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้และฉันก็ยังรักแล้วก็ต่อให้อะไรนะ เวลาเหรอเวลาจะ กลับไปก็ยังคงจะ เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเจมว่าไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวแบบโหท่อนนี้พี่แอบโดน เจมรู้สึกว่าท่อนนี้เป็นท่อนพีคของเจ้แยมมากเลยนะคะ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆเขาก็ บอกเล่ามาเรื่อยๆอ่ะพอมันถึงท่อนนี้ปุ๊บอ่ะช่วงจังหวะที่เขาใช้ก็เป็นช่วงจังหวะที่แบบแปลกใหม่ขึ้นมาอีกนะคะมันเป็นการหน่วงนะคะแล้วก็ใช้เมโลดี้เข้าไปโอ้สวยมากสวยมากโอ้โหตอนนี้ยอมรับเลยว่าแบบ กินใจมากเลยนะคะพี่อิว ว้าวลึกซึ้งจริงๆนะแล้วก็เรื่องราวของดนตรีนะคะเพลงนี้เท่าที่ฟังไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นความพอดีที่เขา manage มาเพื่อให้มันออกมาในรูปแบบนี้แหละนะคะแรกๆมานี่เป็นเพลงซาวแบบละมุนมาเลยนะซาวแบบฝันแบบอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อให้เกิดจินตนาการให้เราอะเข้าไปในสู่เรื่องราวนี้นะคะได้อย่างโหเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะแล้วก็ค่อยๆขยับจังหวะมีจังหวะใส่เข้ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะค่อยๆคืบคลานนะคะนำเราเข้าสู่เรื่องนี้อย่างที่เราไม่รู้ตัวเลยอะโหดิ่งเข้าไปดิ่งเข้าไปค่อยๆดิ่งเข้าไปทุกคนเขาเก่งมากนะ เขาแยบยลมากเขามีประสบการณ์มากเขาล้ำลึกมาก นะคะแล้วก็ บอกเล่านะคะเรื่องราวนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งมุมมองหนึ่งของความรักนะคะที่ จะบอกว่าเป็นอุดมคติก็ได้นะที่หลายๆคนต้องการความรักแบบนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันก็ยังรักเธอไม่เปลี่ยนเลยอะ คือฉันตัดสินใจแล้วที่ฉันจะรักเธอ ซึ่งอันนี้ต้องเป็นอะไรที่คนที่มีประสบการณ์คนที่ล้ำลึกนะถึงจะถ่ายทอดใน มิตินี้ออกมาได้อะเพราะว่าเจ้แยมเคยเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยู่กับคนคนหนึ่ง มันเป็นความรักใช่ไหมแล้วก็วันหนึ่งอ่ะมันก็ ลืมไปมันก็หายไป <laughs> นั่นแหละคือเราไม่บางทีเราไม่ได้รู้เลยเราแทบตามความรู้สึกไม่ทันอ่ะเรารักเขาอยู่แล้ววันหนึ่งอ่ะมันก็ เราก็ลืมไปที่จะรักษาความรู้สึกนี้ไว้ไงจนมันหายไปเลยทุกคนมันก็กลับมาไม่ได้ละ ไม่รักแล้วอ่ะคือเฉยแล้วอะอะไรเงี้ยเพลงนี้มันเหมือนกับแบบ ล้ำไปกว่านั้นน่ะ คือต่อให้นะคะความทรงจำหรือความรู้สึก ของเธอเนี่ยถ้ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ก็ตามอ่ะ แต่ขอให้ฉันได้มีโอกาสได้บอกเธอโอ้โห บอกถึงความรักของเราแล้วก็เอามันกลับมาอะไรประมาณเนี้ยแบบ โอ้โห ล้ำลึกมากเนี่ยล้ำไปเลยนะคะ คือมัน คือเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ ถ่ายทอดแล้วมันออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ทำให้เจนไม่เห็นนะเพลงนี้พอเจมฟังแล้วเห็นหลายๆอย่างมากนะสิ่งที่เจมเห็นสิ่งหนึ่งก็คือนั่นแหละหลังจากที่เจมรักแล้วก็เลิกลืมไปลืมความผูกพันลืมความสัมพันธ์ลืมทุกอย่างเลยนะคะก็ไม่ได้รักแล้วเจมก็รู้สึกว่าการที่เราอะ จะมีรักครั้งใหม่อะถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ รักษามันไว้นะคะวันหนึ่งเราก็จะลืมแบบนี้แหละ มันก็จะหายไปเพราะว่าความรักอะ มันมีแล้วมันก็ดับไป นะมันไม่ได้แบบรักขนาดแบบ ตลอดเวลาตลอดกาลนะคะมันมีแล้วมันก็ดับถ้าเราไม่ได้คิดที่จะตั้งใจที่จะรักษามันไว้มันก็จะ ถูกกลืนหายไปโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เลยเข้าใจฟีลของความลืมความสัมพันธ์นะอันนี้ใน music ก็อาจจะเป็นเรื่องของกายภาพคือเป็นการอาการป่วยหรืออะไรก็ตามแต่ในชีวิตจริงอ่ะบางครั้งมันไม่ได้เกิดอาการป่วยเลยนะแต่เรื่องเวลาหรือความใกล้ชิดกันเกินหรือสิ่งต่างๆมันทำให้เราหลงลืมนะคะคุณค่าหรือว่าความหวานชื่นตรงนี้ไปเลยนะคะก็มีนะคะดังนั้น ก็เลยคิดว่านะการที่ เราจะรักใครสักคนมันไม่เพียงแต่ว่ารักนะแต่มันต้องมีความตั้งใจเหมือนเพลงเนี่ย เพลงนี้ที่แบบ ต่อให้มันจะเป็นยังไงก็ตามอ่ะแต่เราก็จะรักษาความรักเราไว้แบบเนี้ยว่า เนี่ยคือความรักที่ตั้งใจ นะคะเรารักได้เยอะทุกคนสังเกตดูเรารักทุกคนอ่ะได้ตลอดแหละคนหนึ่งผ่านไปอีกคนหนึ่งมาก็รักอีกอีกคนหนึ่งมาก็รักได้อีกอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละค่ะ มันก็จะรักไปอย่างเงี้ยฟรีลูปวนลูปไปอย่างเงี้ยนะ หนึ่งคนผ่านมาแล้วก็รักก็หมดไป7ปีก็หมดไปอ่ะ3ปีหมดไปอ่ะมาใหม่เนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะคีปความรักนี้ไว้นะมันก็จะ ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะในความคิดของเจ้แยมนะคะ ก็ หลังจากนั้นที่เจ้แยมกลับมารู้สึกว่าตั้งใจที่จะรักใครแล้วก็คีปความรักเจ้แยมรู้สึกว่าโหผ่านไปหลายปีมากอะเจ้แยมยังมีความรู้สึกว่า ยังเหมือนวันแรกๆเลยอะที่รักกันอะเหมือนเพลงนี้เลยอะทุกคนเพลงนี้เหมือนแบบว่าอะไรนะ จำไม่ได้ละที่เขาบอกว่า เหมือนวันแรกแรกที่เรา เริ่มรู้จักกันหรืออะไรประมาณนี้ป่ะคะหรือว่าอะไรประมาณนี้ในเพลงเนี่ยนะคะ ว้าวล้ำลึกมากพี่อิว สุดยอดแล้วก็นะคะเจ๊แยมเคยเรื่องราวของพี่อิวนะคะเจ๊แยมมีเบื้องหลังนะ กับพี่อิวด้วยนะคะก็เจ๊แยมมีกับพี่อิวฝ่ายเดียวนะคะพี่อิวคงไม่มีกับเจ๊แยมหรอก <laughs> เจ๊แยมฟังเพลงเขาอันนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะฟังเพลงเขาแล้วก็ เจ๊แยมชอบมากตอนนั้นเจ๊แยมยังเป็นนักร้องอยู่นะคะแล้วก็ เพลงใหม่ๆมาเจ๊แยมก็จะแกะอะไรประมาณเนี้ยพอได้ฟังเพลงเขาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งเจ๊แยมก็แบบเอ๊ะเอ๊ะได้ยินไกลๆอ่ะแล้วก็จับใจความไม่ได้ได้ยินแต่จักรยานจักรวาลจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เจ๊แยมก็เลยเอามา search ที่บ้านทุกคน search จักรวาลไม่พอรักไม่พอจักรวาลไม่พอ search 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 ตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง ยัน 7 โมงเช้าอ่ะทุกคนยังไม่ได้ฟังเลย คือแบบหรือว่าจะเป็นของคนนี้ก็คลิกเข้าไปหรือว่าจะเป็นของคนนี้ก็คลิกเข้าไปมันก็ไม่ลิงก์เจอเพลงนี้สักทีพอไปเปิดฟังก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เพลงไม่ใช่ทำนองนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสุดท้ายมาเจมก็มาคลิกในตอน 7 โมงกว่าๆนะคะปรึ้งเพราะเจมไม่คิดว่าชื่อเพลงจะชื่อนี้รักเมียที่สุดในโลก <laughs> จริงๆแล้วมันขึ้นแล้วทุกคนแต่เจ๊ยังไม่คลิกเท่านั้นเองเพราะว่าเจ๊ยังไม่คิดว่าเขาจะตั้งชื่อเพลงเพลงนี้เพราะว่ารักจักรวาลมันเป็นเพลงดูแบบสมัยใหม่ๆแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมี ความเป็น electronic sound มีจังหวะใหม่ๆไม่คิดว่ามันจะเป็นคำว่าเมียคำว่าอะไรแบบอย่างนี้ไงก็เลยไม่ได้คลิกจริงๆแล้ว <laughs> ทุกคนดูดิความทุ่มเทของเจ๊แยมอะเจ๊แยมชอบมากเลยอะแค่เจ๊แยมได้ฟังเสี้ยวเดียวเจ๊แยมเอามาหาเอามา search อะทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน จนไม่นอนอะ เพื่อที่จะเจอเพลงนี้จริงๆนะโอ้โห พี่อิวเพลงพี่นี่แบบ สะกิดมากเลยอะแบบนะคะล้ำลึกมากแล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอเจอปุ๊บแล้วก็ได้เห็นผลงานของพี่อิวโอ้โห นะคะเป็นเดือนๆแล้วที่ยังเสพผลงานเขาอยู่อย่างนั้นวนๆๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้โหเป็น5เพลง10เพลง20เพลงโอ้คนบ้าอะไรเนี่ยทำเพลงเยอะมากแล้วเพลงแต่ละเพลงโอ้โหโดนโดนโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะมีความรู้สึกนี้เลยว่า ว้าวนะคะ แล้วก็ชอบในหลายๆเพลงมากๆฟังวนไปเรื่อยๆเพลงไหนก็โดนหมดนะคะมันก็เลยแบบฟังทั้งวันก็ชอบพี่อิวนะคะเป็นการส่วนตัวใครมีความรู้สึกอะไรยังไงเจอพี่อิวตอนไหนครั้งแรกนะคะฟังเพลงพี่อิวเพลงไหนเป็นเพลงแรกคอมเมนต์มาบอกกันนะนะคะก็ชื่นชมอะไรยังไงชื่นชอบอะไรยังไงตรงไหนก็พูดคุยกันนะคะข้างล่างนะโอเคเจอกันว้าวชอบมากเลยเพลงนี้วันนี้คืนนี้เจ๊แยมน่าจะนั่นแหละนะคะนอนไปกับเพลงนี้อีกแล้วนะคะเพราะว่า คงต้องเปิดฟังอีกหลายรอบแน่นอน <laughs> ชอบละมุนเหลือเกินทุกคนต่อให้มันจะเป็นเพลงอกหักนะแต่มันมีความลึกซึ้งคุณค่าแห่งความรักอยู่ในเพลงเพลงเนี้ย ซึ่งมันแยบคายมากมัน มันต้องเป็นคนที่ล้ำลึกแบบนี้ถึงจะทำเพลงแบบนี้ได้ มันไม่ใช่เป็นมิติเดียวอ่ะ มันมีจินตนาภาพอยู่ในหลายๆมิติอยู่ในหนึ่งเพลงในความหมายเดียวหนึ่งคำแต่มี3ความหมายด้วยกันในนั้นน่ะ ว้าว ว้าว อธิบายบางทีพูดไม่หมด พูดไม่ได้ อย่างที่อยากจะพูดทั้งหมดหรอกนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะสำหรับคนที่แนะนำเพลงนี้ด้วยนะจ๊ะ ดีใจมากๆเลย ใครมีเพลงใหม่ๆอะไรยังไง แนะนำเจ้แยมเลยนะแล้วก็เราจะหาวันพิเศษแบบนี้มาจัดกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ติดตามไว้เดี๋ยวเจ้แยมแอบทำคลิปลงก็จะได้เห็นก่อนใครนะคะ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย